เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและเนตรนารี ทั้งหลาย วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านการศึกษา และเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีอีกวาระหนึ่ง บรรดาลูกเสือเนตรนารี ตลอดจนบุคลากรทางการลูกเสือทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้พร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการถวายพวงมาลัยณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พร้อมประกอบพิธีถวายราชสดุดีและร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยพร้อมเพรียงกัน อันเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง ในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าของทุกปี ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเล็งเห็นว่าประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้นั้น จะต้องอาศัยบุคลากรที่มีความรู้และกำลังกองทัพที่มีคุณภาพ และมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงทรงตั้งกองเสือป่าและนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ ต่อมา ได้ทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2454 โดยมีพระราชประสงค์ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่างๆในทุกมณฑลของประเทศ เพื่อฝึกอบรมเด็กและเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดีเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นดังพระราชดำรัสที่ว่า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ที่ข้าอยากได้คือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษซื่อสัตย์สุจริตมีอุปนิสัยใจคอดีดังนั้น บรรดาลูกเสือในยุคต่อมาจึงมุ่งมั่นดำเนินตามแนวพระ ราโชบายจวบจนปัจจุบัน จากพระราช ปณิธานของพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ที่ได้ทรงมุ่งหมายให้ทุกท่านได้ประพฤติชอบด้วยกายวาจา และใจตามกฎของลูกเสือ10ข้อ และคติพจน์ของลูกเสือ ข้อความว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ ซึ่งเชื่อมั่นว่าหากทุกท่านประพฤติปฏิบัติได้ดังนี้แล้วจะเกิดเป็นผลดีต่อตนเองสังคม ตลอดจนประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเรา
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล